สามสี่
หยุดแป๊บ ขอถ่ายรูปลง Facebook ก่อน สวยละ มาถ้ามา อุ้ยดูดิ ยอดไลค์อ่ะถล่มทลายเวอร์อ่ะ การแจ้งเตือนนี้หยดลอยอ่ะ สวยอ่ะ คือปลื้มเว้ย
แกแก
อะไร
เก้านาฬิกาทะลุต้นไม้ไป
ทางไหนอ่ะ ซ้ายหรือขวา
ขวาสิ พี่โบ๊ทห้องหนึ่งหล่อทะลุซีรีส์เลยอะแก
ฉันว่า พี่บอยอ่ะฉ่ำมาก เก่ามาก
เกาอะไรเหรอแก
เกาหลีไง ซ้ายก็ดี ขวาก็เอา
หยุดก่อนชะนีทั้งหลาย ฉันว่านะพี่สองคนนั้นนะเขามองเรานานแล้วอะเขาต้องชอบใครในนี้แน่เลยอะ
โอ้ยเก๊ของแปลกเนาะดูด้วยก็ฉันไง ทั้งสวย หุ่นดีดีหน้าเป๊ะเว้ยอย่างเงี้ย ต้องเป็นฉัน
จ้ะ
อิจฉา
จ้ะจ้ะ
โอ้ยพอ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 ซ้อมกันเถอะ
จ้ะจ้ะ
อ่ะ มาต่อ
สามสี่หนึ่งสองหนึ่งสองสามหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่ง
หนึ่งสองหนึ่งสองสามหนึ่งสอง เป็นไงบ้างอะ
เดี๋ยวค่ะ เป็นผู้หญิงอ่ะ ไม่ต้องดูดีใจอะไรขนาดนั้นก็ได้หรอกนะ แค่เขาไลค์กันอ่ะ ก็เลิศละ เจ็บค่ะ
เป็นไรไหมครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
อย่างนี้ไม่ไลค์แล้ว love เลยดีกว่า
รองเท้ากันดีมากอะเนียบมากเลยตัว อยากได้มานานแล้วอะงานเนียบสวยมาก พี่ชอบอ้าย รองเท้าก็ดี
ชวนสาวป๊อปวัยทีนม หนึ่งถึงม หก แต่งรองเท้านักเรียนให้สวยฟริ้งลุ้นรับทุนการศึกษา หนึ่งหมื่น บาท กับกิจกรรมเปลี่ยน like ให้เป็น love